ไง
ไหน
สาวเจอตัวตัวอะไร
ตัวอะไร
เสียง
รวมด้วยช่วยกันทำเนาะค่ะเนาะทำอยู่ทำกินเนาะค่ะ เกษตรกรบ้านบ้าน เกษตรกร มัน มาซอยกันหลายคน
ดัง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  ยาย
ส่งส่งมาทางนี้
นั่นน้องเอว มาเร็ว
น้องกันนะขอบคุณค่ะ
หน่อยฝนมันนั่นเลยนะนี่ เยอะๆ
ดูได้อะ
น้องอันดาก็มานะ นี่วันอาทิตย์
นี่วันอาทิตย์ไข่สีแดง
วันอาทิตย์น้องอันดา รวมด้วยช่วยกันทำเนาะค่ะเนาะทำอยู่ทำกินเนาะค่ะ น้องอันดาก็มาพร้อมเล่นหยังเนาะน้องอันดาน่ะ
เยี่ยม
โอ้ เล่นขี้ไก่เดียนมานะ
หน่อยฝนมันนั่นเลยนะนี่ เยอะๆ
ดูได้อะ ไง
ไหน
สาวเจอตัวตัวอะไร
ตัวอะไร มาเอาปุ๋ยใส่กับขวดจ้ะเห็นบ่เพื่อนๆน้องๆมาต่อยเนาะค่ะเนาะหลายคน ไอ้ท้องขวัญใส่ผู้เดียวบ่แล้วปิ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสองมือแล้ว ขอบคุณค่ะ อะไรคะ บายบายไปนะ เอา
ไม่ ไม่อยากจะปล่อยมัน
เออปล่อยมันสิปล่อยซะสิ ไอ้ปู ที่ไก่ปู
เยี่ยมน้องออย
อะไรคะ บายบายไปนะ เอา
ไม่ ไม่อยากจะปล่อยมัน
เออปล่อยมันสิปล่อยซะสิ ฮะ
จัง มาบังตัวอะไร
ตัวอะไรคะ
ตัวเงี้ยว
อืม
ปลูกดูปลูกกินพี่น้องค่ะ
เอาสารมาปูนั่งเนาะค่ะนะน้องอันดาอยู่คนบ่มีเพื่อนเล่น พอดีก็มื้อนี้ฝนตกเนาะค่ะบ่แดดบ่แดด ดีดีบ้านพี่น้อง น้องอันดาก็มาพร้อมเล่นหยังเนาะน้องอันดาน่ะ โอ้ เล่นขี้ไก่เดียนมานะ
ปู ที่ไก่ปู
เยี่ยมน้องออก
น้องอันดาก็มาพร้อมเล่นหยังเนาะน้องอันดาน่ะ โอ้ เล่นขี้ไก่เดียนมานะ
อาจารย์ อามาบังตัวอะไร
ตัวอะไรคะ
ตัวเงี้ยว
น้องอันดาก็มาพร้อมเล่นหยังเนาะน้องอันดาน่ะ โอ้ เล่นขี้ไก่เดียนมานะ
อืม หน่อยขวดมันนั่นเลยนะนี่ ใส่เยอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ดาก็มาน้ำเนาะค่ะเนาะว่ามี ว่ามีหมูอยู่เถียงหน้าก็เลยมาน้ำ
ๆผู้ใดสับเนี่ยมันสับ เออ มันสับถูกใส่
น้องอันดาก็มาพร้อมเล่นหยังเนาะน้องอันดาน่ะ โอ้ เล่นขี้ไก่เดียนมานะ
เสียง
รวมด้วยช่วยกันทำเนาะค่ะเนาะทำอยู่ทำกินเนาะค่ะ มาเอาปุ๋ยใส่กับขวดจ้าเห็นบ่เพื่อนๆน้องๆมาต่อยเนาะค่ะเนาะหลายคน ไอ้ท้องขวัญใส่ผู้เดียวบ่แล้วเป็นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสองมือแล้ว
ไง
ไหน
สาวเจอตัวอะไร
ตัวอะไร ปลูกดูปลูกกินพี่น้องค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินทำเกษตรกร โอ้ยขยัน เอ้ยหน่อยสิ
ไง
ไหน
สาวเจอตัวอะไร
ตัวอะไร
นะ นะ
มาซอยกันหลายคน
ดัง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  บาย
ปลูกอยู่ปลูกกินทำเกษตรกร โอ้ยขยัน
น้องอันดาก็มาน้ำนี่วันอาทิตย์
นี่วันอาทิตย์ไข่สีแดง
วันอาทิตย์น้องอันดาก็มาน้ำเนาะค่ะเนาะว่ามี ว่ามีหมูอยู่เฉียงหน้าก็เลยมาน้ำ
ผู้ใดสับเนี่ยม้วนสับ เออ ม้วนสับถูกถูก
เอาสารมาปูนั่งเนาะค่ะนะน้องอันดาอยู่คนบ่มีเพื่อนเล่น พอดีก็มื้อนี้ฝนตกเนาะค่ะบ่แดดบ่แดด ดีดีบ้านพี่น้อง
ปู ที่ไก่ปู
เตรียมน้องออก
ตาใส่สีแดง
ปลูกไว้แล้ว
ปลูกไว้แล้วเหรอคะ
เอาไว้สำนีจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
ปลูกอยู่ปลูกกินทำเกษตรกร โอ้ยขยัน
อะไรคะ บายบายไปนะ
เอา
ไม่ ไม่อยากจะปล่อยมัน
เออปล่อยมันสิปล่อยซะสิ
อะไรคะ บายบายไปนะ
เอา
ไม่ ไม่อยากจะปล่อยมัน
เออปล่อยมันสิปล่อยซะสิ
มาเอาปุ๋ยใส่กับขวดจ้าเห็นบ่เพื่อนๆน้องๆมาต่อยเนาะค่ะเนาะหลายคน ไอ้ท้องขวัญใส่ผู้เดียวบ่แล้วปิ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสองมือแล้วฝนตกบ่เนาะ บ้านยายท้องขวัญฝนตกเนาะค่ะเมื่อเช้านี้ อยู่ว่าอยู่ตกลงมาแห้งเลยเนาะค่ะ
อืม ฝนมันนั่นเลยนะนี่ เยอะๆ
ดูได้แล้ว
น้องอันดาก็มาน้ำนี่วันอาทิตย์
นี่วันอาทิตย์ไข่สีแดง
วันอาทิตย์น้องอัน ดาก็มาน้ำเนาะค่ะเนาะว่ามี ว่ามีหมูอยู่เฉียงหน้าก็เลยมาน้ำ
ผู้ใดสับเนี่ยม้วนสับ เออ ปลูกอยู่ปลูกกินทำเกษตรกร โอ้ยขยัน เอ้ยหน่อย อ่าปลูกอยู่ปลูกกินทำเกษตรกร โอ้ยขยัน เอ้ยหน่อย น้องอันดาก็มานะ นี่วันอาทิตย์
นี่วันอาทิตย์ใส่สีแดง
วันอาทิตย์น้องอันฝนตกบ่เนาะ บ้านยายต้องขวัญฝนตกเนาะค่ะเมื่อเช้านี้ อยู่ว่าอยู่ตกลงมาแห้งเลยเนาะค่ะ น้องอันดาก็มาพร้อมเล่นหยังเนาะน้องอันดาน่ะ
เรียน
โอ้ เล่นขี้ไก่เดียนมานะ ตาใส่สีแดง
ปลูกไว้แล้ว
ปลูกไว้แล้วเหรอคะ
เอาไว้สำนีจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะคะ